ทำอะไรกัน เขาสวย อืมเจ้า <laughs> มากับปึก มากับมาปึกปึกเจ้าลองเลื่อน เออ เฮ้ยรักกันเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับน้องหน่อย โอ้ยอย่าทะเลาะกันดูน้องนี่ อย่าทะเลาะกันอย่าทะเลาะกัน ห้ามแม่สวยห้ามแม่
เจ้าเจ้าเจ้าเร็วเร็วเจ้า เจ้าเจ้าก่อนเจ้าเจ้าเจ้าแล้วเรียกเขาเจ้าถ่ายคลิปเจ้าก่อนเจ้าก่อน อุ้ยมึงเจ้า
กูน่ะเจ้าแล้วมึงอ่ะเจ้า ง่ายอย่าว่าเมียกูไม่ได้ญาตินะมันทำเมียนะ
เอาบักคาเดี๋ยวจะกล้าต่อปากต่อคำกับกูวะ ปาดโธ่
อืม แม่ครับแม่มาเล่นกับผมก็ได้ครับ
ไปมึงอะไรตัวดีเลยมึงกูจะง้อผัวกูกันว่างันกูกูกัดหามันแห้งโพด
โอ้ย อยู่ไปอยู่มันดูไปมึงก็ยับนี้
เอาตกน้ำมานี่ ล่องจ้าเลยมานี่
สวย สวยยายจะไม่เห็นสวยออกพ่อช่วยอะไรไม่ได้นะสวยขึ้นมาสวยอย่ากินน้ำตรงนั้น ขึ้นมาออกมาขึ้นมา บ่เกี่ยวด้วยกูมึงลงเองเด็ดบางหันทางนั้น
ขันยายได้เห็นคลิปนี้ยายหายกูจะแทว่าแบ่งยาวคลิปนี้ลงเด้อ
ออกมาทำไมอันนั้นเข้าไปเลยตัวเองตัวเล็กเร็วๆมันจะติดแบคทีเรียออกไปข้างในเข้าไปข้างในไป วุ่นวายไป นี่ไกลๆแล้วตัวน้อยๆก็ตีนยันได้ปะนี่อย่าแลน้ำอย่าแลน้ำ
ป้า
เห็นพ่อมึงบ่เป็นพ่อมึงไงนี่ คนละสายพันธุ์เลยมาเอิญกูพ่อแนมหนากูเด้ น้ำตาลน้ำตาลสรุปมึงชื่ออย่างนี้บ้ง บ้งเข้ามา
นี่จะนะพ่อของหนูสีเหมือนกันเลยพ่อจ๋า พ่อ
พ่อพ่อมึงเหรอไปอย่ามาใกล้กู อย่ามาขวางทางเท้าจะเดิน ไปเข้าไปข้างในไปไปเลี้ยงหลานไปไปเอามันเข้าบ้านเร็วๆเอามันเข้าบ้านเร็วๆไปเข้าบ้านเข้าบ้านเฮ้ยออกมา ออกมานี่ออกมานี่ ออกมาทางนี้ ทางนี้เขาเข้าบ้านกันหมดแล้วอุ้ยวันมาเลี้ยงยากเว้ย สองตัวนี้นะ มาเดินตามกันมาดามานี่มานี่เดินมาเออเดินมาบ้งเดินมาบ้งเดินมาเออหุ่นจักซีมันอยู่ตัวน่ะเรียกเพื่อนลงมาด้วย เรียกเพื่อนลงมาด้วยเออเข้ามาไปเดี๋ยวอุ้ย เละตุ้มเป๊ะเลย ทางนี้ทางนี้ มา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  เราจะเป็นครอบครัวเดียวกันแล้ว เอามาหาแม่สวยเร็วมาหาแม่สวยมาทีนี้อย่าตีกันมาหาแม่สวยเร็ว มาทางนี้มาหาแม่สวยเร็วมาหาแม่สวยมาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้เออวิ่งทางนี้ วิ่งมาทางนี้ เออหาแม่สวยเออหาแม่สวย เอออยู่ด้วยกันนะเอออยู่กับแม่สวยเออ เออเรียกแม่ทีลูกเรียกแม่ที
ผู้ใดเป็นแม่มึงเดี๋ยวนี้ โอ้ย จะมันกูเบื่อคักปะนี่แบงเอ้ยเอามันแม่จังเนาะ เอาเอาคักคัก โอ้ย นายเว้ย นายไม่ลูกไม่เต้าเว้ย แม่มันนี่ เอาเอาเข้าไปเอา หยอกกันนะกูโมมเลยแค่เดียวเด้อโตน้อยๆนี่ เอามากาวมาหาพองบอกคนละสายพันธุ์น่ะ ไปนี่